ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี ปัจจัยที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นหรือช้ามากๆเนี่ยประกอบไปด้วยหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ แต่ปัจจัยที่เราจะยกตัวอย่างในวันนี้นะคะก็คือ พื้นที่ผิวของสารค่ะ ปฏิกิริยาที่มีสารตั้งต้นเป็นของแข็ง สามารถทำให้เกิดอัตราการเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงได้ โดยทำให้ของแข็งปริมาณเท่าเดิม มีขนาดเล็กลง เมื่อพื้นที่ผิวของของแข็งเพิ่มขึ้น ทำให้สารตั้งต้นสัมผัสกันได้มากขึ้น และช่วยให้ปฏิกิริยานั้นเกิดได้เร็วขึ้นค่ะ ประโยชน์ของปัจจัยนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนลงท้อง ซึ่งเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวค่ะ เพื่อให้กรดและเอนไซม์ในน้ำย่อย ย่อยอาหารได้เร็วขึ้น ป้องกันการจุดเสียดแน่นท้องและท้องอืดท้องเฟ้อได้ หรือการทำอาหารปิ้งย่างค่ะ เมื่อเราตัดอาหารเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว จะทำให้อาหารนั้นสุกได้เร็วมากขึ้นค่ะ ส่วนโทษนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเคี้ยวข้าวไม่ละเอียด ทำให้พื้นที่ผิวน้อย ทำให้เศษอาหารมีขนาดใหญ่จนเกินไป ไม่ถูกขจัดออก กลายเป็นสิ่งที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ เมื่อเน่าเปื่อยก็จะกลายเป็นแก๊ส ทำให้เกิดอาการท้องผูก ท้องร่วงได้ค่ะ